กูมองว่าซีซั่นเนี้ยตัวแท้งมันเยอะเกินไปเว้ย comp ที่มันแท้งจนน่าเกลียดอะมันเยอะเกินไปมันทำให้พวกสายตีฟรีอะเล่นไม่ได้ โอ้โหโลกาลิโอแม่งน่าเกลียดที่หายกูเสียเวลากับโลกาลิโอไปพักหนึ่งอะแม่งแล้วรีเลือดตลอดเวลาแล้วแม่งโลกาลิโอ buff ขึ้นมาอือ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 เฮียรีเนกตันมันอยู่ดีมัน buff มาไอ้โอ้โหยังไงว่าแต่ไอองครักษ์นี่มัน buff อะไรวะคืออยากรู้อ๋อพวกองครักษ์นี่คือ buff ทีมนี่ว่า buff เกาะทีมส่วนพวกคุ้มครองอ่ะคือ buff เวทได้รับต้านเวทมากขึ้นกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมึงนะกระดานกูตอนเนี้ยสีฟ้ามาสามตัวสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่หรอกมันมีคนเล่นเยอะด้วยมันมีคนเล่นซูเปอร์ไอ้เพนถ้ามึงเล่นถ้ามึงอยากเล่นยูมิจริงๆกูแนะนำให้มึงขยับมันเดินหน้าขึ้นมาอีกช่องนะ
หัวกูอุ่นไปหมด
มันจะได้แทงให้ซิเวอร์ได้
กูไม่ได้อยากเล่นมันเลยกูแค่เอามาใส่เป็นบัฟมัดคอเฉยๆนะ
ไม่ ใช่ก็คือกูที่จะสื่อก็คือให้มึงมายืนแทงซิเวอร์ให้ให้ทีหนึ่งอ่ะให้มันมายืนข้างหน้าซิเวอร์
อืม
เตอร์กูแล้วมาสคอตสำหรับสัตว์ประหลาดกูนะกูกูเชียร์เอโซเอ้ยกูเชียร์ไอแซกอ่ะ
แซกใช่ไหมกูก็หามันอยู่
เออ
รอไปกัน
เพราะว่าแซกอ่ะมันจะขยายมันจะมันจะฮิวตัวเองด้วย skill มันอยู่แล้วแล้ว ก็จาก item เอ้ยจาก buff เผ่าอีกอ่ะกูว่ามัน work
ว้า
อืมไคสะฟูบิว
กู hyper roll จนกูเสียคอมไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไคสะฟูบิวหมดตี้เลยเหรอวะได้ได้ได้
เล่นมัดคอตยังไงให้รวย
เลยแล้วก็เก็บดอกเบี้ยเยอะ
เอ๊ะหรือกูจะทำ silver mascot สิวะ
ๆโอ้โหเฮียมัดคอร์ด นาซาสามดาวอะไรวะทำไมเขาโหดกับทุกทีมเลยว่ากูงงมากไอ้เหี้ยนี่ยาสุโอะกูไม่คิดว่ายาสุโอะจะโหดอะแต่แม่งยาสุโอะแม่งโหดเฉยเลยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โหยาสุโอะดูเลือดหกสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่าที่ความเสียหายทำได้ อันนี้ต้องตัวใครตัวมันนะนะเพนกูว่าตัวไม่รอดเหมือนกันขนาดตอนนั้นเล่นออกมีเจาะเกาะยิงแทงแม่งยังยิงไม่ไหวเลย
เนี่ย silver กูมันกากอ่ะ ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
อาซาอยู่ได้นะคได้นะเก
ไป แล้วไงใครแคร์ ไป
นายก็เล่นแอดมินเหมือนกับฉันงั้นเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิเล่นเอเรียวบ๊อบเอเรียวเหมือนกับฉันงั้นเหรอ โอ้กูชนะกูปลดล็อกตัวเองได้แล้วเพนไอ้เหี้ยแต่กูไปตัวเดียวแบบไกลกากายตัวเดียวเลย ใครสาเหี้ยนี่แหละกูก็แพ้เหมือนกัน ไอ้เหี้ยแล้วเขามาโซโลมาแอสสามดาวเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โห โอ้โหเพ
มาใครวะอ่า
นทำไงดีกระทืบมันเลยไหม
เราฟิดเดิลไง
เอโซโลกะ
ตัวเดียวนะ
อืม จังหวะนี้ห้าตัวกูก็เอา
ปีเตอร์กูยังไม่ตื่นอีกเหรอวะ
วิดโดจะตื่นก็ต่อเมื่อทีมมึงตายทั้งทีมหรือไม่ก็เลือดมันต่ำกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะเริ่มใช้ skill
ไม่น่าจะตื่นแล้วแหละไอ้เงี้ย
มันจะตื่นไงมันก็จะตื่นเพน
ปีเตอร์กูเป็นมัสคอตว่ะเพื่อน
อ๋อกูเข้าใจละ ทำไปเพื่อเหี้ยอะไรถ้ามึงเล่นแบบนั้น โอ้ยาสุโอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แม่งมีชุดคุมซีซีให้ด้วยนะ ไอ้เหี้ยยาสุโอะอมตะไอ้เหี้ยสามดาวกันซีซีไล่ฟันไม่หยุดอะ
นี่ยังแพ้อีกเหรอวะบ้า
โอ้แจกสามดาวเองดีนะไอเทมมันยังไม่สมบูรณ์น่ะ
เฮ้ยเฮียเลี้ยวหน้าไม่มาเลย โอเคกูแพ้ละ
ทำไมเขาสามดาวกันเก่งจังวะกูละงง
ใช่ไหม
กูเห็นไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็ดาเวนสามดาว
อ่า แล้วนูนูแม่งกิ้ งเรื่อยเลยเฮีย
Take my home to the hotel
โอเคกูพักแล้วนะไอสัตว์ร้อน